ก่อนที่นักศึกษาจะตัดสินใจว่าควรจะเรียนโทเอกต่อหรือไม่ ลองมาประเมินความพร้อมของตัวเองกันดูก่อนดีไหมคะ คลิปนี้อาจารย์จะจับมือพาพวกเราเดินตาม checklist ที่จะช่วยให้เราทบทวนตัวเองว่ามีความพร้อมที่จะเรียนต่อมากน้อยแค่ไหนกันค่ะ ซึ่งก็มีความพร้อมอยู่ หก ด้านนะคะที่จะต้องประเมินนะคะ ก็คือด้านเป้าหมายและความมุ่งมั่น ด้านวิชาการ ด้านการเงิน ด้านตัวเราเอง ด้านสุขภาพกายและจิตใจ แล้วก็ด้านเครือข่ายสนับสนุนนะคะ Checklist ด้านแรกเลยนะคะ ด้านเป้าหมายและความมุ่งมั่นนะคะ ก็คือลองดูนะคะว่าเป้าหมายในการเรียนต่อของเราเนี่ยชัดเจนหรือไม่นะคะ ก็คือถามตัวเองว่าเป้าหมายของการเรียนต่อของเราเนี่ยคืออะไร เช่น เพื่อที่เราจะได้มีความรู้ลึกมากยิ่งขึ้นในสาขาวิชาที่เรารักไหม เพื่อพัฒนาความรู้เฉพาะทาง เพื่อความก้าวหน้าในสายงานอาชีพหรือการเปลี่ยนงาน เพื่อความท้าทายและการพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่าการเรียนต่อเนี่ยจะช่วยทำให้เราบรรลุเป้าหมายทั้งในระยะสั้นหรือระยะยาวจริงหรือไม่นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องตอบอย่างจริงใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำไปเพราะใครๆเขาทำกันหรือถูกคาดหวังจากพ่อแม่หรือสังคม แต่ตัวเองไม่ได้อยากทำแต่ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้ไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบความพร้อมของเรานะคะ รวมถึงเราก็ควรจะดูด้วยนะคะว่าเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นเพียงพอหรือไม่นะคะ เพราะว่าการเรียนปโทปเอกเนี่ยต้องใช้เวลาและความพยายามมากนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะพิจารณาว่าตัวเราเองมีความพร้อมและความมุ่งมั่นในการเรียนรู้จริงหรือไม่นะคะ และมีความมุ่งมั่นในการที่จะเผชิญความท้าทายใหม่ๆหรือเปล่านะคะ ลองประเมินตัวเองดูด้วยนะคะ สองนะคะ Checklist ทางด้านวิชาการนะคะ เป็นการประเมินดูก่อนเลยนะคะว่า หนึ่ง พื้นฐานทางวิชาการของเราเนี่ยเพียงพอไหมนะคะ เพราะว่าบางหลักสูตรเนี่ยอาจจะต้องการทักษะทางวิชาการอย่างเช่น ทักษะทางสถิตินะคะ หรือบางสาขาวิชาอาจจะต้องการทักษะบางอย่าง เช่น ความสามารถในการสร้างสรรค์ หรือต้องการให้เราคิดในเชิงนวัตกรรมแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องเอ่อลองประเมินดูว่าเรามีพื้นฐานเหล่านี้เพียงพอที่จะเข้าไปศึกษาต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จไหมนะคะ หรือเรามีประสบการณ์ในการทำวิจัยมาบ้างหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น เราเคยมีส่วนร่วมในโครงการวิจัยมาบ้างไหม หรือเรามีความสุขกับการตั้งคำถาม แล้วก็ค้นคว้าหาคำตอบเพื่อที่จะตอบคำถามนั้นด้วยหรือไม่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำวิจัย อันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเข้าไปเรียนในหลักสูตรแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะสอนวิธีการทำวิจัยให้กับเราอีกทีหนึ่งนะคะ ขณะเดียวกันเราอาจจะลองประเมินตัวเองทางด้านทักษะนะคะ อย่างเช่นว่าทักษะต่างๆเนี่ยเรามีจุดจุดอ่อนจุดแข็งอะไรอยู่บ้างนะคะ เรามี critical thinking ไหมนะคะ เรามีทักษะทางการอ่านการเขียนเชิงวิเคราะห์ไหม ทักษะในการค้นคว้าหาคำตอบนะคะ ค้นคว้าหรือว่า search database แบบนี้นะคะ ทักษะในการจัดการเวลาหรือว่าจัดการกับข้อมูลการ organize ต่างๆให้เป็นระบบเรามีทักษะทางภาษาอังกฤษไหม แล้วก็อาจจะมีทักษะอื่นๆที่เราลองทบทวนดูนะคะ ซึ่งหากเรารู้สึกว่ามีจุดอ่อนทางวิชาการในด้านไหน อย่างเช่น การเขียนภาษาอังกฤษเชิงวิชาการ หรือการทำงานวิจัย อันนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเตรียมตัวของเรานะคะ โดยการหาวิธีทบทวนหรือว่าเสริมทักษะเหล่านี้ไว้ก่อน ก็จะเป็นประโยชน์กับเราเวลาที่เราไปเรียนต่อนะคะต่อมาด้านที่สามก็เป็น checklist ทางด้านการเงินนะคะ เอ่อ เราอาจจะลองประเมินดูนะคะว่าเราได้ลองทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนแล้วหรือยังนะคะ แล้วเราได้ลองหาข้อมูลหรือยังว่ามีแหล่งทุนหรือเงินทุนที่เพียงพอที่จะสนับสนุนให้เราเรียนต่อได้ไหม เพราะว่าการเรียนโทเอกนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงทั้งค่าเรียนและค่าครองชีพนะคะ ซึ่งเราก็ควรจะประเมินดูว่าเรามีเงินทุนหรือแผนการจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายเรียบร้อยหรือไม่นะคะ รวมถึงเราได้มีการค้นหาทุนการศึกษาหรือโอกาสสนับสนุนทางการเงินหรือยังนะคะ ประเมินความพร้อมในเรื่องของทุนการศึกษาว่าสามารถที่จะสมัครที่ไหนได้ไหมนะคะ แล้วก็เริ่มวางแผนเรื่องการสมัครทุนซะนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่เราจะสามารถหารายได้ระหว่างเรียนมาเสริมค่าใช้จ่ายในการเรียนได้อย่างไรบ้างนะคะ ต่อไป checklist ด้านที่สี่นะคะ ก็จะเป็นด้านความพร้อมในตัวของเราเองนะคะ เริ่มจากว่าประเมินดูนะคะว่าเรามีวุฒิภาวะและวินัยในตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าการเรียนต่อระดับสูงต้องอาศัยการกระตุ้นตัวเอง หรือสร้างแรงจูงใจด้วยตัวเอง อาศัยความสามารถในการปรับตัว การตั้งรับแรงกระแทก ความยืดหยุ่นในการกลับมาต่อสู้ใหม่นะคะ เรามีสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือถ้ายังไม่มีเราจะต้องปรับใจเตรียมตัวในเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะคะ ต่อมานะคะ เราสามารถจัดสรรเวลาได้เพียงพอหรือไม่ เพราะการเรียนต่อในระดับสูงเนี่ยมักต้องใช้เวลาศึกษาและทำวิจัยอย่างเต็มที่ เราก็ควรจะประเมินดูค่ะว่าเรามีเวลาเพียงพอไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำงานไปด้วยนะคะ หรือว่ามีครอบครัวที่ต้องดูแลไปด้วยอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ อาจจะประเมินตัวเองว่าเราสามารถที่จะจัดการความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการเรียนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เราเป็นคนที่สามารถจัดลำดับความสำคัญของการเรียนได้นะคะ แบ่งเวลาได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถที่จะตัดเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องออกเมื่อถึงเวลาที่เราต้องโฟกัสอะไรแบบนี้นะคะ ขณะเดียวกันนะคะ หากเราเรียนต่อในขณะที่ทำงานไปด้วยเนี่ยก็ควรจะพิจารณาว่าเราสามารถจัดการเวลาเพื่อทำทั้งสองอย่างได้หรือไม่นะคะ มาถึงด้านที่ห้านะคะ Checklist ด้านสุขภาพและความพร้อมทางจิตใจนะคะ ก็เริ่มจากการประเมินดูค่ะว่าสุขภาพร่างกายของเราพร้อมหรือไม่ เพราะว่าการเรียนต่อในระดับสูงต้องใช้ความทุ่มเทนะคะ เพราะฉะนั้นการมีสุขภาพที่ดีทั้งทางกายและใจก็จะช่วยให้เราเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ส่วนความพร้อมทางด้านจิตใจก็คือการการเตรียมจิตใจของเราสำหรับความท้าทายใหม่ๆนะคะ เนื่องจากการเรียนต่อปโทปเอกเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยความเครียดและความกดดันนะคะ ดังนั้นก็เราก็ควรที่จะประเมินว่าตัวเองมีความสามารถในการจัดการกับความท้าทายแล้วก็ความเครียดเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเราเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะจัดระบบความคิดของตัวเองได้ ความเครียดก็จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นเราต้องประเมินแบบแฟร์ๆด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เปิดรับกับโอกาสต่างๆมากน้อยแค่ไหนด้วยก็ดีนะคะ ต่อมา checklist ด้านที่หกค่ะ ด้านเครือข่ายสนับสนุน อันนี้ก็เป็นด้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือพิจารณาดูนะคะ ประเมินดูว่าเรามีเครือเครือข่ายสำหรับที่จะสนับสนุนในการเรียนต่อของเราไหมนะคะ อย่างเช่น ครอบครัว เพื่อน หรือผู้ที่จะเป็นที่ปรึกษาที่สามารถให้คำปรึกษา หรือสนับสนุนในช่วงที่เราเรียนเราเครียดเรามีปัญหาเนี่ยนะคะ เรามีไหมนะคะ ซึ่งถ้าเรามีเครือข่ายที่จะสนับสนุน ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเรียนต่อได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเราควรที่จะมีที่ปรึกษาด้านวิชาการหรืออาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำเราด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะมองจากศักยภาพในการที่เราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยนะคะ เราจะมีโอกาสที่จะได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์ หรือผู้มีประสบการณ์อื่นๆนะคะ ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหลักสูตร แต่ว่าเป็นผู้ที่เรารู้จักนะคะ อยู่ในสาขาที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยนะคะ ที่เราต้องการศึกษาเนี่ย เรามีบุคคลเหล่านั้นที่จะคอยให้คำปรึกษากับเราอยู่ด้วยไหม ถ้ามีอันนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมมากๆเลยอย่างนี้นะคะกล่าวโดยสรุปนะคะ การเรียนต่อปโทเอกเนี่ยก็เป็นการลงทุนทั้งเวลาและพลังงานนะคะ ดังนั้นการประเมินความพร้อมในทุกด้านก็เป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้เรียนจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดจากการศึกษาต่อนะคะ ทีนี้ก็อยากให้เราจำไว้นะคะว่าเราสามารถใช้เวลาในการพิจารณาทบทวนตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไปในการตัดสินใจนะคะ เพราะบางครั้งการที่เราเบรกเพื่อไปทำงานหาประสบการณ์ก่อนก็อาจจะเป็นการช่วยให้เรามองการเรียนต่อได้อย่างชัดเจนขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบในการตัดสินใจนะคะ รวมถึงอย่าลืมที่จะแสวงหาคำแนะนำจากหลายๆคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์ในหลักสูตรเอง คนที่ทำอาชีพที่เราสนใจอยากจะเป็นแบบเขาในอนาคต ศิษย์เก่าของหลักสูตร หรือนักศึกษาปัจจุบันในหลักสูตร ก็จะเป็นคนที่ช่วยให้เราเนี่ยได้ข้อมูลนำมาพิจารณาแล้วก็ประเมินตัดสินใจได้ดีขึ้น ดังในคลิปที่อาจารย์ได้เคยสอนไปแล้วนะคะ ก็อยากให้พวกเราลองทำ Checklist เหล่านี้และถามตัวเองในแต่ละประเด็นแล้วก็ตอบอย่างจริงใจนะคะ เพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเราได้ตัดสินใจได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การประเมินความพร้อมนี้ก็แค่ช่วยเราให้สะท้อนความพร้อมของเราเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ การตัดสินใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราพร้อมที่จะลุยหรือเปล่านะคะ ถึงแม้ความพร้อมบางอย่างเราไม่มีแต่ถ้าใจเราพร้อมที่จะลุย เราก็จะสามารถหาวิธีในการแก้ปัญหาหรือแก้สิ่งต่างๆที่ยังไม่พร้อมให้มันพร้อมได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็หวังว่าพวกเราจะนำข้อพิจารณาเหล่านี้แล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนให้สอดคล้องกับความเหมาะสมในสถานการณ์ของเราเองนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ อาจารย์จะมาพูดถึงเกณฑ์ที่ชัดๆในการตัดสินใจเลือกว่าเราควรจะเรียนต่อหรือไม่อีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ